สวัสดีค่ะ พบกับ Eagle to Travel อีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะนำเสนอโปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ
10 ห้องน้ำสุดแปลกในญี่ปุ่นที่ต้องไปสัมผัสให้ได้สักครั้ง ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ทันสมัย และเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีชั้นสูง ที่ผลิตเทคโนโลยีออกสู่ตลาดโลกอย่างมากมาย และคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าห้องน้ำก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ชาวญี่ปุ่นชื่นชอบและให้ความสนใจ คนญี่ปุ่นเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะคาดไม่ถึง อย่างห้องน้ำที่ต้องใช้อยู่ทุกๆวัน วันละหลายๆครั้ง ก็ได้รับการใส่ใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสะอาด ความสะดวกสบาย การอำนวยความสะดวกให้กับทุกๆคน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดู 10 ห้องน้ำสุดแปลกในญี่ปุ่นกันค่ะ 1. ห้องน้ำทองคำ ห้องน้ำแห่งนี้ออกแบบมาเพื่อคนที่ชื่นชอบในบรรยากาศของความมั่งคั่ง สีทองสวยหรู ห้องน้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ร้านโตเกียวโรบอทรีสอร์ทในคาบูกิโจ ย่านสถานบันเทิงแสงสีที่ชินจูกุของญี่ปุ่น โดยทุกส่วนของห้องน้ำรวมถึงชักโครกและโถปัสสาวะทำมาจากทองคำ 18 กะรัต ซึ่งสะท้อนแสงแวววาว 2. ห้องน้ำในสวน ห้องน้ำแห่งนี้เหมาะสำหรับผู้ชื่นชอบบรรยากาศธรรมชาติ โดยห้องน้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ร้านอาหารทะเลเรซุโตะโอจูโอะในจังหวัดฟุกุอิ โดยมีการตกแต่งแบบสวนแถบเนินเขาด้วยต้นไม้สีเขียว การจัดเรียงหินที่เป็นระเบียบ และสุขภัณฑ์นั่งยองโบราณสไตล์ญี่ปุ่น เป็นการผสมผสานธรรมชาติและความเป็นญี่ปุ่นได้อย่างลงตัว ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายขณะเข้าห้องน้ำ 3. ห้องน้ำตู้ปลา ห้องน้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ร้านอาหารชื่อฮิปโปโปปะป๊าในเมืองอาคาชิ สร้างขึ้นด้วยเงินทุนมากถึง 5,600,000 บาทไทย โดยมันถูกสร้างล้อมรอบไปด้วยอควาเรียมทั้ง 3 ด้าน สวยงามมากถึงขั้นทำให้แขกที่ไปใช้บริการตื่นตาตื่นใจ จนลืมล็อกประตูเพราะมัวแต่ทึ่งกับสิ่งที่เห็น ทำให้ทางร้านอาหารต้องติดประตูถึง 2 ชั้น 4. ห้องน้ำสกีโอลิมปิก ห้องน้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ที่มาดาราโอะโคเจนสกีรีสอร์ท โดยมันถูกจำลองภาพมาจากทิวทัศน์ของโอลิมปิกฤดูหนาว ปี 1998 ตกแต่งให้เป็นทัศนียภาพเดียวกับที่นักสกีจะได้เห็น แถมยังมีสกีวางอยู่ที่บริเวณเท้าของผู้ใช้ห้องน้ำด้วย 5. ห้องน้ำวิวทะเล ห้องน้ำแห่งนี้เหมาะสำหรับผู้ชายที่ชอบทำธุระส่วนตัวไปพร้อมๆกับชื่นชมท้องทะเล โดยห้องน้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เดอะอควาไลน์ ที่อ่าวโตเกียว เป็นห้องน้ำเพียงแห่งเดียวในญี่ปุ่นที่มีทะเลล้อมรอบ ทำให้เกิดเป็นห้องน้ำสุดประหลาดที่ชายหนุ่มจะสามารถยืนปัสสาวะไปมองทะเลไป ในขณะที่ห้องน้ำของผู้หญิงมีเพียงอ่างล้างมือที่มองออกไปเห็นทะเลเท่านั้น และไม่มีกระจก 6. ห้องน้ำธรรมชาติ เพื่อชดเชยสำหรับคุณผู้หญิง ห้องน้ำนี้จึงให้เข้าได้แต่สุภาพสตรีเท่านั้น ที่นี่เป็นห้องน้ำกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ที่สถานีอิตาบูในชิบะ มีจุดเด่นที่ห้องน้ำเป็นกระจกบางโปร่งใส สามารถมองรอบๆได้อย่างอิสระ ทำให้คุณเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติขณะปลดทุกข์ แต่ถ้าเป็นคนขี้อาย ในห้องน้ำก็มีม่านให้ปิด 7. ห้องน้ำผนังกระดาษชำระ ในระหว่างการสร้างห้องน้ำภายในร้านอาหารโมโมจิโร่ในเกียวโต ข้อผิดพลาดด้านการขนส่งทำให้ร้านนี้ได้รับที่ใส่กระดาษชำระมากเกินจำเป็น แต่แทนที่จะส่งคืน เจ้าของร้านกลับนึกสนุก เลยจัดการนำกระดาษชำระมาประดับกำแพงด้านหนึ่งของร้านให้เป็นผนังเสียเลย พร้อมบรรจุทิชชู่ที่พับมุมสามเหลี่ยมอย่างดี เกิดเป็นห้องน้ำสุดแปลกประหลาดอย่างที่ได้เห็น 8. ห้องน้ำโบราณ ห้องน้ำที่วัดโตฟุคุจิในเกียวโต มีชื่อเสียงเรื่องการรักษาสิ่งปลูกสร้างทางประวัติศาสตร์เอาไว้ และแน่นอนว่านั่นก็รวมไปถึงสถานที่ทำธุระของผู้คนด้วย และสิ่งที่ทำให้คุณต้องตกตะลึงถึงห้องน้ำโบราณแห่งนี้ นั่นก็คือ ห้องน้ำแห่งนี้สามารถบรรจุคนได้พร้อมกันทีเดียวมากถึง 100 คน และมีการใช้งานมานานกว่า 900 ปีแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบัน ห้องน้ำแห่งนี้ไม่ได้มีการเปิดให้คนทั่วไปได้ใช้อีกต่อไป เว้นแต่ว่าคุณจะบวชเป็นพระที่วัดเท่านั้น 9. ห้องน้ำแบบเซน ห้องน้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองฟุคุโรอิในเขตชิซุโอกะ ห้องน้ำที่นี่เปิดให้บริการสำหรับทุกคน รวมถึงนักท่องเที่ยวและผู้ที่ฝึกปฏิบัติเซน ส่วนรูปปั้นที่ตั้งอยู่กลางห้อง เป็นรูปปั้นพิเศษของอุซุซามะเมียวโอะ ที่ว่ากันว่าเป็นเทพผู้รับผิดชอบในการชำระล้างกลิ่นไม่บริสุทธิ์ออกไปจากอากาศ 10. ห้องน้ำโตโยต้า เราขอแนะนำให้คุณไปที่ร้านราเมงอิปปุโดะในจังหวัดไอจิ ซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่น ห้องน้ำแห่งนี้จะประดับประดาไปด้วยเครื่องยนต์โตโยต้าที่ประกอบขึ้นเองบนผนัง สิ่งที่แปลกไม่เหมือนใคร อยู่ที่ในระหว่างที่กำลังทำธุระนั้น คุณจะสามารถมองดูเครื่องยนต์โตโยต้าที่แยกชิ้นส่วนออกมาบนผนังได้อีกด้วย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ